ไปได้พี่น้องไปเที่ยวธาตุพนม ตอนนี้เฮากำลังสิข้าม เฮามาข้ามอยู่บ่อนแขวงคำม่วนเนาะท่าแขวงคำม่วน สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แนนกำลังสิข้ามไป งานพระธาตุพนม กำลังตอนนี้ขึ้นเรือเนาะ เรือ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนไป เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวแน่ <laughs> เรือกำลังสิออกแล้ว คนเต็มเรือเลย เข้าไปรอบสายแล้วเนาะคนบ่หลายปานใด แต่ก็ว่าเต็มเรืออยู่ได้ล่ะ ทางนั้นเขาเมื่ออะไรพี่น้องค่อยหากันไป ไปฮอดทางขึ้นแล้ว โอ้ คนหลายขนาด เพื่อที่ได้จอด เย่ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดท่าฮอดท่ากำลังจะขึ้น อย่าพาให้เขาขึ้นก่อน มัดเฮือก่อนจังขึ้นแป๊บหนึ่ง เอ้าคนหลายเลยว่ะ ขึ้นไปพี่น้อง กำลังสิขึ้นไปตอนนี้ ก็ว่าสูงขนาดเลยปีนอีกแล้วปีกายนี้พามาเมื่อยเนาะปีน คนหลายเด้อ อึบ ไป ไปอยู่เห็นอยู่ <laughs> ยาก ฮอนแดดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคนข้างหลัง ผู้คน โอ้ยเมื่อยขา
เอามาซื้อปี้เลยซื้อปี้เลยตัวนี้สามบาทมาเลยครับจะคนบอกไปเลย
แข้ง อ้าวเห็นปะ
ได้เลยมาพี่เลยมาพี่เลยนะครับ
เข้าทางนี้เนาะบัดนี้
ซื้อปีเรือแล้วมาพี่เลยทำพี่เลย ถือไว้ยังเจือเด้อมันเสียหายเด้อ
คือเสียงตู
จะได้ได้ไอ้
ได้ยังว่า
ที่เหยียบแผ่นดินหรือยัง กับที่เหยียบแผ่นดินซาบาทเด้อ เอ่อให้พ่อถือแบงค์ซาวถือแบงค์ซาว ถือแบงค์ซาวมาเลยแบงค์ซาวมาเลยเหยียบแผ่นดินคนละซาบาท ตามมาอย่าไปเลยนะสองแถวนี้นะ สองตรงนี้นะ เออ
ตรวจกระเป๋าเงินเยอะว่ะจัง มีเงินสองพัน
สองแถวมาซื้อพี่มาซื้อพี่มานี่เด้อเหยียบแผ่นดินมาซาบาทซาบาท เราบอกพี่น้องไว้แล้วนะครับ ซื้อที่เรือแล้วมาซื้อที่เหยียบแผ่นดินพร้อมเด้อ
เขาจะเอาไปใส่นอนนี่ เขาว่าจะเอาอย่างนี้บ่
ไปเลยค่ะ ปัจจัยหย่อนลงตู้ได้เลยโยมพี่สาธุ อนุโมทนาเด้อทานหนึ่งใบให้กลับมาเป็นร้อยเป็นพันใบเด้อเด้อโยมพี่เด้อ อนุโมทนาเด้อรับไฟผูกแขนด้านหน้าเด้อโยมพี่รับไฟผูกแขนด้านหน้าเด้อ
โอ้ถึกน้ำมนต์มานี่ถึกน้ำมนต์โอ้ย
บูชาได้โยมปัจจัยหย่อนลงตู้ได้เลย
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ถึกน้ำมนต์
เออมัดแขนมัดแขนด้านหน้านะโยมนะพระอาจารย์ประกาศมาอยู่มีพระอาจารย์มัดแขนให้อยู่นะพระอาจารย์ที่น้ำมนต์ให้เด้อ
ไปไปย่างย่าง ฮะ ฮ้อนแดด
พระอาจารย์รดน้ำมนต์ได้เมียที่รดน้ำมนต์กับพูดประกาศประชาสัมพันธ์
คนก็หลายอยู่เนาะค่ะมาแล้วก็
อนุโมทนาพ่อออกยังนี่ พ่อบุญยอนร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทมาจากสวรรณเขต
เอียนเอียน
มาจากไซบุรีบ้านนาม่วง
ปล่อยเอียนปล่อยป่าปล่อยกบ
ลงทำบุญหนึ่งร้อยบาทเราไฟผูกแขนตะกรุดทองคำนะโยมเด้อสาธุเอามาพระอาจารย์นี่ให้
กบป่าคือบอกไปปล่อย นะ ไม่ไปทรมานมาเลย
<laughs>
อย่าบอกนะอย่างให้เอาไปปล่อยตัวเองก็ปล่อยได้
เราชกมาร่วมทำบุญยี่สิบบาทเดี๋ยวรับป้ายด้านหน้าเด้อพระอาจารย์ผูกแขนให้ด้านหน้า
เจ้าบ่กินน้ำบ่ฮ้อนบ่
ไม่ออกยัง
เมื่อย
เมื่อย
ไม่ออกเผลอ
เออนี่
ทำบุญห้าสิบบาทรับป้ายด้านหน้าเด้อพระอาจารย์รด
จามปลาหมึกดิสิบบาทนึงได้นี่
สภาพก็ยังเมื่อย
น้ำมนต์ให้
มาขังไว้เลยมันทรมานซะ
ไม่ออกยังมาแจ้งคือได้สิบประกาศ
เห็นจามปลาหมึกแล้วอยาก
คือหยอดตู้แล้วก็แจ้งคือ
เอาไว้ใส่ตาเด็ดปีใส่กระเป๋าเด็ดปี
คน เอ๊ะใส่กระเป๋าแล้ว
จะฟังว่า
พากัน เมาแดดเมาแดดเบิ่งหน้าตาคนเมาแดด กินหยังก็บ่กินว่าซะ
ต้องเล่นหนังเล่นหนังเรื่องใหม่ผมว่าว่าพรุ่งนี้มีวันเด็ก
เมาแดดเมาแดด ป้าเพื่อสิย่างฮอดวัดเป็นลักบ่ได้เด้ โอ้ อากาศร้อน
อ่าก่อนอ่ะเบิดเงินสองพัน ปลาเบิดเงินเออ โอ้ยอยู่ในมือตัวเอง คือไว้
ไปได้ไหมไปขี่ช้างไปไป
ถือไว้ยังโอ้ยมันที่ละ
อ๋อต้องเป็นตาย้านเขาบ่ไกลดอกเขาย้าน
มันหิวครับอีตนหน่อยวะตัวเองมันยังมีตนมัน
สรุปว่าเฮาย่างภาคใดเนี่ย
คนลาวอย่างภาคไหนก็ถือ
เฮาย่างภาคใดมันจังถูกดิ <laughs> รถก็เตาไปได้ได ไปนี่แหละ เข้าไปในนี่แหละวะโอ้ซาสิเข้าไปไว้ธาตุก่อนเนาะ เห็นอยู่ไกลๆเพื่อสิฮอด
เอาอยู่ไหนเพิ่งได้ตีดอกไม้
โอ้เย็นเดี๋ยวมาในนี้ พี่น้องมาเด้อพี่น้องคนหลายๆ เขามาหน้าแห่งคนหลาย
ลอตเตอรี่ไหมคะ
ฮะ
คิดว่าฮอดแล้วบ่แม่นเนาะ
ยัง เออปีกายนี่เดินนี่ก็เฮ็ดทางกว้างๆได้บัดนี้เขาปล่อยให้คนขายเครื่องเนาะ บนทางเข้าธาตุนี่ปีกายนี่พี่น้องเอ้ยคอยถ่ายรูปกับอีแม่นี่นี่แหละมันเห็นสุดเลยเห็นธาตุเลย
เขามาทางผิดหรือ
ถึกทางแล้ว
ไง
บอก ไปทางนี้ไป
เอาละคันชิมได้ไปได้
ไปซะ
เห็นมันนั่นเต็มกำ ชิมได้เหรอ จับ
อ๋อเขาเฮ็ดขายขายเต็มเดินเลย ปีกายนี่เขาจงว่างให้คนย่าง น้ำลำไย โอ้สอนมะขาม แปดสิบบาทค่ะ
เอาเน่ามาขายมาได้แม่พ่อค้าแม่ค้าขาดทุนครับผม ทั้งเน่าขาดขายมาทันเสียหายหมดเลย
ปัดขาลงเมื่อพลาจะสิซื้อ
ขายบ่ทันกับป้าให้กูกิน
ครับพี่ยิงฟรีเลยครับไม้ละสิบครับย่างใหม่ๆเลยจ้า
จ้าจ้า นี่นี่เขาอยากมาสตรอเบอรี่ กินคือสิมีแฮง โอ้บันมาสิซื้อ นี่
พี่เดี๋ยวมาว่าเขาทำนี่
<laughs>
เสียวแต่ทำนี่
ป้าแต่เปิดสิฮอตทาดพี่น้อง อ๋อสตรอเบอรี่คืองามแท้ นี่ ขาเมื่อก้อนสิซื้อ เซ็ตคาโรส ไปพะยังไว้ไว้ โอ้สิฮอดละเด้อ
น้ำก็อยากจะทำบุญนะจ๊ะทำบุญก็ส่งอาหารนะไม่อยากทำบุญก็ทานได้ตามโอกาสส่วนน้ำดื่มน้ำหนา
ไปมาไว้ธาตุพนมแน่เมียนบอกกันได้เด้อ
น้ำดื่มบริการฟรีจ่ายหยิบได้เลย แต่บ่เกี่ยวกับการทำบุญอยากทำบุญแต่ทำบุญอยากทำบุญกับไป
คนกะหลายแดดกะแดดคนกะหลายคือกัน
ไหว้พระธาตุพนมเลยน้อมระลึกนึกถึงอาตมาได้
คนบ่ย้านแดดอีก
นะ เขาบอกท่านน้ำที่ได้เป็นเศรษฐีได้บ่ ท่านบักที่ที่ได้เป็นพระเจ้า แต่ว่าทางอาตมาบ่มีนางมักที่น้ำเพิ่นก็เลยสิได้เป็นเศรษฐีอย่างเดียวนะได้เป็นพระเจ้าน้ำเพิ่นดอก นะ
ความเป็นสุข เอานะครับ จะได้ฝากผูกแขน
อ้าว
พระธาตุเด้อ
คิดไปเลยอย่าลืมหยุดนะเดี๋ยวนะจ๊ะ
ได้จะ
น้ำดื่มบริการฟรีนะฮะ
เอา ผู้ละสี่ห้าเส้นหกเส้นตามจำนวนคนอยู่เฮือน เออผู้เฒ่าผู้แก่ฝากอยู่เฮือนเอาไปฝากเพิ่นนำอย่าให้เพิ่นถามหา อย่าให้เพิ่นถามหาอย่าให้เพิ่นเว้าเออเอาเพื่อก็ให้พระอยู่บ้านนั่นนะฝากผูกให้เด้อ พระอยู่บ้าน
ไปทางใด
ผูกให้ข้อมือข้อแขน
เข้าในผู้บ่
เลือกเล่นพูดว่า
ฮะ ป้า พี่น้องเอ้ยแดดเผา แดดเผาแดดเผา
หลายเขียดที่เป็นอะไรได้หลายร้อยอยู่ไหม เขียดแห้งไหมจ้าเขียดแห้งมาก
โอ้
เอาเขียดแห้งบ่
ปัตโต้เข้ามาทางใน
บัวจากตำบลหาดสามารถอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนคร
ผู้ดอกไม้
บูชากองบุญ ลาวบูชากองบุญถวายองค์พระธาตุพนมอีกหนึ่งร้อยบาท
วันนี้บอลเอาดอกไม้ไปไว้ทาด
แม่หวนมานะครับจากอุทุมพรสวรรณเขตอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ตู้ยอด
เอาเอาดอกมันงามๆนี่มายังนี่
เออ <laughs> โอ้ยผู้เอากัน
อ่า ชีวิตเก่า ชีวิตเก่าตั้งแต่บ่ได้ไปไหว้
<laughs> คน
โอ้ชื่อว่าพงมารี สารีพงมารีบ้านไซมูลสวรรณเขตสปปลาวบูชากองบุญถวายลาวบูชากองบุญถวายองค์พระธาตุพนมอีกหนึ่งร้อยบาทครับ
ปะ โอ้ท่านเองท่านเองท่านเอง คนหลายพอสมควรเข้ามาทางใน เราสิเข้าไปไหว้ธาตุนะพี่น้อง เอาแห่บ่เฮาก็แห่แล้วเพิ่น สู้กับแดดขนาดเลย
สาธุสาธุนะครับ รับรองอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุ
และ
และกรรมการทุกท่านเป็นลำดับต่อไปก็เชิญเจริญพร
ต้นเหือคอยพี่น้อง โอ้ทางหลัง
นะฮะ อากาศขอบพระคุณท่านมหานะครับปริญญาประโยชน์
สู้แดดสู้ชีวิต
ได้ถวายเสียงองค์พระธาตุพนมแต่ละปีทุกปีมาต้องขอกราบขอบพระคุณณโอกาสนี้ด้วย กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรโสพล
เอาแห่สามรอบก็เนาะจังไว
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่ปรึกษาคณะเจ้าคณะภาคเจ็ด
ลมพัดเย็นๆเนาะ
เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับต่อไปนี้ผมจะได้ถวายเสียงเพื่อประชาสัมพันธ์ในงานนมัสการพระธาตุพนมบริษัทอะไรเอ่ยบริษัทภาคภูมิอลูมิเนียมจำกัดนะครับ
พากันสิเป็นลม
แม่มณีรอนหกสิบบาท ครอบครัว แม่อำจากสปปลาวห้าสิบบาทแม่เต็มจากลาวหนึ่งร้อยบาท ครอบครัวดาบคุณนง อาชยานางทองไม้อาชยาหนึ่งร้อยบาท นายวัฒนาชัยอาชยานายอุทัยนางนางอุทัยอาชยาของครอบครัวบริจาคบำรุง
ไปเก่งไงจ๊ะ โอ้โหโหมาหาเกิบอยู่
อีกหนึ่งร้อยบาทครับ
เพิ่นแห่หยังก็แห่ไปน้ำเพิ่นเนาะ โอ้ ทางนอกก็แห่แห่หยังบ่